สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในเรื่องของความรัก ที่เรากำลังงอแงงอนกันอยู่เนี่ย น้อยใจกันอยู่เนี่ย เขาคิดว่าเขาผิดหรือเปล่า มาดูกันนะคะ หลังจากได้ยินเสียง ให้นึกถึงหน้าคนรักหรือคนที่คุณคุยอยู่ หรือคนที่คุณอยากรู้ว่าเขาจะง้อหรือเขาให้ความสำคัญกับคุณไหม เป็นยังไงนะคะ การดูดวงแบบนี้เป็นการดูแบบกว้างๆ ไม่ได้ระบุเจาะจงใครเป็นพิเศษนะคะ ถ้าใครหรือคุณมีปัญหาแบบนี้อยู่ ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กัน การเลื่อนมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ คิดซิว่าเขาอะคิดจะง้องอนเราไหมนะคะ ก็ขออนุญาตสับไพ่แทนเก้าครั้งค่ะ เรามาดูดวงกันเลย เขาคิดง้อเราไหม กำลังหงุดหงิดอยู่ค่ะ อยากเอาชนะคุณเหมือนที่คุณอยากเอาชนะเขา ยังไม่นิ่ง ยังมีความรู้สึกว่าเขาไม่ผิด แล้วคุณเองก็คุณคิดว่าคุณไม่ผิด มันอยู่บนคำว่าทิฐินะคะ แต่ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะไพ่พ่อแง่แม่งอน ถือดีแต่ละทั้งคู่เลย แล้วก็ต้องปรับตัวหากัน เพราะว่าทั้งคุณและเขาสภาพแวดล้อม สภาพสังคม สภาพครอบครัวแตกต่างกันออกไป ฉะนั้นต้องปรับปรุงตัวตรงนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็มองว่าเขาเองไม่ผิด คุณเองก็มองว่าคุณเองไม่ผิด ถือทิฐิทั้งคู่ ถ้าอยากให้ความรักครั้งนี้ไปได้ ไม่จำเป็นต้องถือศักดิ์ศรีนะคะ หมายถึงตัวเราด้วย อ่อนบ้าง สติกเกอร์ทักไปหาเขาก่อนบ้าง ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็สำคัญในระดับหนึ่งเหมือนกัน อย่าเล่นเกมชักเขย่อเลย เราเหนื่อยค่ะ บทสรุปนะคะ แฮปปี้มากๆค่ะ เพราะว่าคุณทิ้งเอาไว้เลยนะ ไม่เกินสิบวัน เดี๋ยวเขาก็มาทัก ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณไม่ง้อ ถ้าคุณง้อไม่เกินสามวันก็กลับมาดีละ เผลอๆโคยปุ๊บก็เขาก็รออยู่ ก็จะพูดทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณรอเขามาง้อ ไม่เกินสิบวันนับจากที่เห็นคลิปนี้นะคะ เขาทักทายเขามาง้องอนคุณแน่นอน แต่เขาจะทำแบบมึนๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือก คุณจะเป็นฝ่ายยอมและรอ ถ้ารอก็สิบวัน แต่ถ้าไม่อยากรอก็สามวัน ไม่เกินนี้ ถ้าคิดว่าคำทำนายนี้ตรงนะคะ พิมพ์คำว่าน้อมรับหรือส่งหัวใจมาก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ